ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมคณะค่ะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพสภากาชาดไทยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแก่พี่น้องประชาชนผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอสมเด็จและอำเภอเขาวงค่ะ นายสุประสิทธิ์ กอเจริญยศค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่พี่น้องประชาชนผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลหนองแวง ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์และได้มอบถุงยังชีพสภากาชาดไทยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแก่ผู้ประสบวาตภัย เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2566 ที่ผ่านมาค่ะโดยมอบให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบ วาตภัยนะคะ 228 ราย จากนั้นค่ะก็ได้ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนผู้ประสบวาตภัย ในพื้นที่ตำบลสมเด็จ ที่เทศบาลตำบลสมเด็จอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมได้มอบถุงยังชีพสภากาชาดไทยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นแก่ผู้ประสบวาตภัย จำนวน 189 รายและนอกจากนั้นค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่อำเภอเขาวงเพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกับประชาชนผู้ประสบวาตภัย พร้อมได้มอบถุงยังชีพสภากาชาดไทยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแก่ผู้ประสบวาตภัยจำนวน 53 รายด้วยกันค่ะ
ค่ะอำเภอสมเด็จเป็นอำเภอที่ราษฎรได้รับความเดือดร้อนจากวาตภัยเมื่อวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมาค่ะจำนวน 6 ตำบล 40 หมู่บ้าน บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายจำนวน 512 หลังคาเรือนโรงเรียน 1 แห่งค่ะ